สวัสดีค่ะทุกคน เรามาเจอกันใน episode ที่ สี่ แล้วนะคะ ของคอร์สฟรี The Creator ค่ะ ตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม ฟ้าพาทุกคนใช่ไหมคะ ไปเห็นภาพรวมว่าในการที่เราอ่ะจะเปลี่ยนความคิดที่อยู่ในหัวของเรานะ ให้กลายเป็นความจริง หรือว่าที่เราเรียกว่าการ manifest เนี่ย เราจะต้องมี step ของการที่เราส่ง ส่ง clear intention ว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไร ถูกไหมคะ แล้วเราจะรับสิ่งนั้นได้อะค่ะ ก็คือการที่เราอะค่ะอยู่ใน elevate emotion หรือว่าอารมณ์ที่มันถูกยกความรู้สึกหรือว่าพูดง่ายๆก็คือเหมือนเราแบบรู้สึกดีอะเออ รู้สึกดี รู้สึก happy ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ความยากก็คือว่ามันจะมีเสียงความคิดลบ ฟ้าก็เลยพาทุกคนไปเห็นวิวัฒนาการว่าไอ้ความคิดลบของเราเนี่ยมันมาจากไหน มันมาจากจิตใต้สำนึกนะ จิตใต้สำนึกมาจากไหน มาจากสิ่งที่เราถูกโปรแกรมมาตั้งแต่เรายังไม่ได้เกิดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเรารู้แล้วว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตอนนี้นะ ตัวเรามันไม่ใช่ตัวเราเว้ย มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะ มันเป็นสิ่งที่เราถูกโปรแกรมมา อย่างน้อยที่สุดอะค่ะ ไม่ว่าตอนนี้ชีวิตทุกคนจะเป็นยังไงอะค่ะ อย่างน้อยอะมันเป็นจุดรู้แล้วว่าตอนนี้เราคือใคร เราอยู่ตรงไหน แล้วจุดนี้มันเป็นจุดสำคัญมากที่จะบอกว่าเราจะไปยังไงต่อ และเราจะต้องจัดการตรงนี้ยังไงทีเนี้ยใน episode ที่แล้วฟ้าพูดถึงจุดที่สำคัญมากคือจุดของ awareness awareness เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ นั่นคือการรู้เนื้อรู้ตัว เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัวค่ะ เราจะกลับไปวนใช้จิตใต้สำนึก เออ ทีเนี้ยทุกคนเข้าใจไหม ทีเนี้ยใน episode นี้ค่ะ ฟ้าจะพาไปทุกคนเห็นว่าจริงๆแล้วมันมีตัวกระตุ้นอะไร ที่เวลาที่เรามันมีกระตุ้นแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้เรากลับไปใช้จิตใต้สำนึกแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูเรื่องนั้นนะคะ ฟ้าจะ introduction ในเรื่องของการทำงานของสมองนิดนึงเนาะ ให้ทุกคนฟังผ่านๆก็ได้นะ ด้วยความที่เราอาจจะชินตัวฟ้าด้วยที่แบบเวลาพูดอะไรเราชอบพูดแบบ พูดต้นต้นสายปลายเหตุอะพูดเหตุก่อนว่ามันมาแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเข้าใจก็ก็โอเค แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าคำศัพท์มันนู่นนี่นั่นอะฟ้าพยายามจะพูดให้มันง่ายเนาะ ถ้าเกิดว่างงตรงไหนก็ค่อยๆถามฟ้าทีละนิดก็ได้นะคะ ทีนี้เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ในชีวิตเราทุกวันนี้อะค่ะ เราทำงานด้วยสมองอยู่สามส่วนเนาะ แต่ฟ้าจะอธิบายง่ายๆแบบนี้ ส่วนแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นส่วนเอาตัวรอดเป็นส่วนล่างอะค่ะ เป็นก้านสมองเป็น brain stem ซึ่งอันเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับสมองส่วนสัญชาตญาณ มันเกิดขึ้นมาก่อน เวลาวิวัฒนาการสมองอะค่ะทุกคน เขาจะเกิดขึ้นตั้งแต่ล่างขึ้นบน วิวัฒนาการเนาะ พูดง่ายๆพวก brain stem หรือว่าก้านสมองก็คือเหมือนกับสมองส่วนสัตว์อะค่ะ เป็นวิวัฒนาการที่เราเหมือนกับสัตว์ก็คือเพื่อการเอาตัวรอดเลยเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยหลังจาก brain stem ก็คือขึ้นมาในส่วนของ emotional state ก็คือเป็นสมองส่วน limbic อันนี้เขาจะดูแลในเรื่องของอารมณ์ อ่า แล้วสุดท้ายอะค่ะ ไอ้สมองส่วนเหตุผลอะ free P prefrontal cortex อะค่ะ ที่เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรอะมันเป็นสมองส่วนวิวัฒนาการสุดท้าย มันทุกคนเห็นภาพปะ ความกลัว ความวิตกกังวล สิ่งที่เราเจอความโลภต่างๆอะค่ะ มันเป็นสมองส่วนล่าง มันเป็นสมองส่วนวิวัฒนาการ คืองี้ ถ้าเราไม่กลัว ถ้าชีวิตของมนุษย์ไม่กลัว ตอนที่เรายังไม่ได้เป็นคนนะคะ วิวัฒนาการลิงอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่กลัวค่ะ เราจะไม่สามารถดำรงเผ่าพันธุ์ของเรามาจนถึงทุกวันนี้ เพราะอะไรรู้ป่ะ ศัตรูอะไรมาฉันก็พร้อมไปหาเขา เผ่าพันธุ์มนุษย์มันจะไม่ได้ถูกวิวัฒนาการนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ความกลัว ความวิตกกังวล ทำไมเราต้องมีความวิตกกังวลรู้ป่ะ เพราะว่าความวิตกกังวลนะคะ ทำให้เรารอด แม่ที่วิตกกังวลว่าลูกจะรอดไหมอะค่ะ ลูกจะรอด เพราะไม่งั้นน่ะ นางก็จะแบบเอาเลยจ้าลูกไปใช้ชีวิตเลยจ้า ตั้งแต่นางยังไม่ได้แข็งแรง เห็นไหมคะ สิ่งหนึ่งที่ฟ้าอยากจะบอกทุกคนก็คือว่า แม้กระทั่งวันนี้อะค่ะ ความคิดลบของเรา ความกลัว ความวิตกกังวล ความหงุดหงิด ความคิดลบทั้งหลายที่วันนี้เรามาเรียนรู้ว่าเราจะเอาเขาออกได้ยังไงอะ แต่สิ่งหนึ่งที่ฟ้าอยากจะเป็นกระจกสะท้อนให้ทุกคนเห็นน่ะ ฟ้าอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเขาคือส่วนหนึ่งของเรานะแม้กระทั่งตอนนี้ทุกคนเห็นฟ้าด้านหน้าที่ฟ้ามาพูดทุกสิ่งดีๆอะค่ะ มันจะมีบางสิ่งที่อยู่ข้างหลัง และนั่นก็เป็นตัวฟ้าเหมือนกันอ่า เพราะฉะนั้นในขณะที่เราพยายามที่เราจะไปข้างหน้า เราพยายามจะใส่ mindset ที่ดี เราจะขยายขอบเขตของ mindset เราพยายามที่จะยกระดับคลื่นอารมณ์ของเราอะค่ะ ความกลัว ความโลภ ความอยาก ความวิตกกังวล ก็เป็นสิ่งที่เป็นตัวตนเราเหมือนกัน เขาแค่อยู่ข้างหลัง และเขาเป็นวิวัฒนาการ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดสำคัญมากที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายอมรับเขาได้ว่า อ๋อ จริงๆแล้วความกลัวมันก็เป็นเรื่องปกตินะ ความกังวลทำให้เราเป็นเราทุกวันนี้นะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึงจุดนี้ค่ะ มันจะทำให้เราอะไปข้างหน้าได้อย่างสมบูรณ์ คือคำว่าสมบูรณ์คือเราไปแล้วเราไม่ได้แบบเดินหน้าแล้วถอยหลัง เดินหน้าแล้วถอยหลังว่าทำไมฉันถึงเป็นคนคิดลบ ทำไมฉันถึงเป็นคนขี้เกียจ ทำไมฉันถึงโลภอีกแล้ว ทำไมฉันถึงกลับไปตัดสินใจแบบนั้นอยู่แล้วอันนี้เป็นจุดสัญจะ เอ่อ เป็นจุดสำคัญนะคะ ที่ฟ้าอยากจะบอกทุกคนไว้ก่อนเนาะ ทีเนี้ยเราย้อนกลับมาดูรูปเมื่อกี้ ที่ฟ้าบอกว่าวิวัฒนาการของก้านสมองที่บอกฉันปลอดภัยไหม ความกลัวต่างๆอะค่ะ มันอยู่ในสมองส่วน brain stem ก็คือส่วนของก้านสมอง แล้วขึ้นมาเป็นสมองส่วนของอารมณ์และความรู้สึก ทุกคนสังเกตปะว่าบางทีเรารู้แหละว่าเราต้องทำแบบเนี้ย แต่พอถึงสถานการณ์จริงมนุษย์จะตัดสินใจตามอารมณ์เสมอ เรารู้แหละว่าเราแบบเออไม่ควรจะช้อปปิ้งมากกว่านี้แล้วอะไรเงี้ย แต่พอไปเห็นป้ายเซลล์ตาเราก็แบบ ฉันควรจะต้องสักสิ่งของมันต้องมีอะไรอย่างเงี้ย เออทุกคนเห็นภาพปะ ฉันรู้แหละว่าชานมไข่มุกมันก็ทำให้ฉันอ้วนนะ แต่ว่าพอเดินผ่านแล้วมันก็หอมอยู่ ฉันก็กินอยู่อะไรเงี้ย ซึ่งฟ้าก็กินแล้วฟ้าก็แฮปปี้อยู่นะคะ เห็นไหมคะว่าอารมณ์อะค่ะ เขาใหญ่กว่าเหตุผล เพราะไอ้สมองส่วนเหตุผลที่เรารู้ว่าเราควรจะทำอะไรอะค่ะ นางวิวัฒนาการช้าสุด คือนางเป็นน้องใหม่ เออ ไอ้นี่แบบฉันอยู่มานานแล้วนะ ฉันแข็งแรงแล้วนะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่โปรแกรม สิ่งที่ฟ้าอยากจะบอกก็คือ วันนี้อะค่ะ ถ้าเราใช้สมองส่วนล่างอะค่ะ ร่างกายเราจะกลับไปใช้ระบบประสาทอัตโนมัติที่เป็น autopilot ก็คือจิตใต้สำนึกของเรา ทีนี้ ทีนี้มันมีจุดสำคัญที่ฟ้าอยากจะบอกก็คือว่ามันมีตัว trigger ตัว trigger คือเป็นตัวกระตุ้นนะคะ ที่ทำให้เราอะถ้ามันกระตุ้นเรื่องเนี้ย มันจะกลับไปใช้ระบบประสาทอัตโนมัติ เพราะว่ามันเป็น autopilot กลับไปใช้สมองส่วนล่าง โดยที่มันไม่ขึ้นไปสมองส่วนบน สิ่งนั้นนะคะ ก็คือความเครียด ความเครียด บางคนก็จะแบบ เฮ้ย ความเครียด มันแค่นั้นเองเหรอ จริงๆคือแบบนี้นะคะทุกคน ความเครียด ความอยาก ความโลภ ความ ความอะไรก็ตามที่มันทำให้ร่างกายเราไม่สะดวกสบายอะค่ะ แต่ฟ้าจะไม่ได้บอกว่าเราห้ามอยาก แบบ เอ่อ หรือว่าห้ามมีความปรารถนา ห้ามทะเยอทะยานนะคะ จริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์ แต่ฟ้ากำลังจะบอกทุกคนว่าเราอะค่ะ มีความเครียดได้ แต่ให้อยู่ในระดับของความพอดี คือแบบนี้ เพราะว่าความเครียดอะค่ะ มันเป็นจุดสำคัญนะคะ ที่ทำให้เราอะค่ะ เอ่อ ทำให้ระบบประสาทอัตโนมัติของเราอะเกิดการผิดเพี้ยนอะ ร่างกายของเรานะคะ ทุกคนมันจะมีระบบประสาทอัตโนมัติอยู่สองอย่าง หนึ่งคือเรียกว่าซิม ซิมพาเทติก ซิมคือสู้หรือหนี เกิดขึ้นในเวลาที่เราแบบ จะต้องสู้จะต้องหนีอะค่ะ ตอนนั้นน่ะใครเคยมั่งแบบเวลาจะขึ้นเวทีอะเหงื่อก็จะออกใจก็จะเต้นแรง ตาก็จะเบิกโพลงแบบมันดูเครียดไปหมดอะค่ะ ร่างกายเราจะอยู่ในภาวะเครียด สองคือพาราซิมพาเทติก ก็คือเป็นภาวะที่เราผ่อนคลายแบบชิลๆนอนริมทะเลอะไรอย่างเงี้ย ระบบประสาทพาราซิมมันก็จะเกิดการทำงาน ทีเนี้ยฟ้าจะไม่ได้บอกว่าความเครียดมันไม่ดี ซิมถูกกระตุ้นจะทำให้ร่างกายหลั่งสารเคมีที่เป็นความเครียด พาราซิมเมื่อถูกกระตุ้นจะหลั่งสารเคมีในร่างกายที่เป็นภาวะผ่อนคลาย เขาจะหลั่งสารคนละตัวและทำงานกันคนละแบบนะคะ keyword สำคัญคือในการที่เราจะมานั่งควบคุมเสียงคิดลบต่างๆ หรือว่าควบคุมร่างกายของเราได้ ทุกคนต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมระบบประสาทอัตโนมัติ พาราซิมพาเทติก และซิมพาเทติกให้ดี คำว่า balance หรือว่ารักษาสมดุลนะคะ ทุกคนนึกถึง ตาชั่งอะ ตาชั่งที่แบบฝั่งหนึ่งมันเป็นเป็นความเครียดเป็นซิม อีกฝั่งหนึ่งเป็นพาราซิมอะค่ะ ร่างกายของเราอะค่ะ เขาจะต้องแบบรู้จัก balance ซ้ายขวา ประเด็นก็คือว่ามนุษย์เราอะค่ะ ไม่ได้ถูกออกแบบให้อยู่ในซิมพาเทติกตลอดเวลา นึกถึงง่ายๆนะ ในสมัยก่อน เวลาที่เราจะวิ่งหนีภัย ถ้าเป็นมนุษย์ถ้ำวิ่งหนีแบบวิ่งหนีหมีอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเครียดช่วงนึงถูกปะ เราก็จะวิ่งแบบวิ่งเร็วที่สุดอะค่ะ ตอนนั้นร่างกายจะหลั่งซิมพาเทติก เพื่อทำให้เรารอดจากหมี ไม่งั้นเราจะตายถูกปะ แต่พอเราปลอดภัยแล้วอะค่ะ เราก็จะแบบ รอดตายแล้ว calm down ลง ไอตอนนั้นอะ parasym ก็จะเข้ามาทำงาน มันคือการที่เราอะ balance คือรักษาสมดุลค่ะ ทีเนี้ยความผิดปกติเกิดขึ้นเมื่อชีวิตเราทุกวันนี้ค่ะ มันดันอยู่ในความเครียดตลอดเวลา แล้วมันเสีย มันเสียสมดุล คือมันหนักข้างหนึ่งในระยะเวลานานค่ะ เช่นออกมาใช่ปะ ความเครียดเราอาจจะแบบโหยไม่ได้ขนาดว่าเราจะต้องทะเลาะกับใครทุกวันนะ ทุกคนลองนึกภาพตามฟ้านะ ตื่นขึ้นมาใช่ปะ เราแบบออกไปอะค่ะ เราก็เจอแบบรถติด เออ เจอคนเยอะๆ เจอ เจอแบบเพื่อนร่วมงาน เจอนั่นเจอนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นแบบ micro stress ก็คือมันไม่ได้เป็นเหตุการณ์แบบใหญ่หรอก แต่ว่ามันเป็นความเครียดที่ถูกสะสม ประเด็นก็คือว่าเราดันไปอยู่ในความเครียดจนเราชินกับความรู้สึกนั้นน่ะ เราชินกับความเครียดแล้วเราคิดว่าสิ่งนั้นน่ะ มันไม่ได้เป็นสิ่งผิดปกติแล้วอะค่ะ เพราะเราอยู่จนชินไปแล้ว ประเด็นก็คือว่าร่างกายเราอะมัน มันไม่ชินไปด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราจะเจอก็คือว่าเราอะหนักไปทางซิม คือซิมมันถูกแบบหนัก และเราดันไม่รู้วิธีการที่จะเพิ่มพาราซิมด้วย คือพอเครียดเราก็เครียดอะค่ะ แล้วแบบเหมือนตาชั่งมันก็หนักลงไปเรื่อยๆ ทีเนี้ยร่างกายมันก็เลยเสียสมดุล ความเครียดเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ในซิมพาเทติก ก็คือภาวะสู้หรือหนีนั้นน่ะ ร่างกายเราอะค่ะ จะไม่สามารถคิดผิดชอบชั่วดีได้เลย เมื่อไหร่ก็ตามที่มีความเครียดอยู่อย่างสม่ำเสมอ ร่างกายจะไปใช้อีสมองส่วนล่าง เมื่อไหร่ก็ตามที่ใช้สมองส่วนล่าง ร่างกายจะกลับไปใช้จิตใต้สำนึกทันที ทุกคนเห็นอะไรไหม ทุกคนฟังฟ้าตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ฟ้าจะพูดช้าๆนะ ร่างกายเรานะคะ ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้อยู่ในภาวะความเครียดหรือว่าซิมพาเทติกตลอดเวลา เราจะต้องรู้จักวิธีการที่จะ balance ระบบประสาทอัตโนมัติ หรือคือทั้งซิมและพาราซิม เครียดในบางเวลาและรู้จักที่จะผ่อนคลาย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ในความเครียด สมองเราจะถูกตัดทันทีนะคะ แล้วไปใช้สมองส่วนล่าง เมื่อไหร่ก็ตามที่ใช้สมองส่วนล่าง เราจะไปกลับไปใช้ชุดข้อมูลที่เป็นความคิดลบของจิตใต้สำนึกที่เราถูกโปรแกรม เพราะจิตใต้สำนึกเท่ากับ autopilot จิตใต้สำนึกเท่ากับสิ่งที่ถูก run โดยอัตโนมัติ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ run โดยอัตโนมัติ สมองไม่ต้องใช้พลังงานแล้ว ทุกคนเห็นภาพปะ นั่นหมายความว่าทุกวันนี้ค่ะ ยิ่งเราอ่ะใช้ซิมพาเทติกมากเท่าไหร่ อยู่ในความเครียดมากเท่าไหร่ เราไม่สามารถออกจากบ่วงของตัวเองได้เลยอะค่ะ วันนี้ฟ้าถึงบอกว่าเราไม่ต้องไปเอาชนะใครเลยนะ ไม่ต้องไปเอาชนะคู่แข่ง ไม่ต้องเอาชนะใครเลย แค่เอาชนะตัวเองอ่ะก็ยากมากแล้วค่ะ เพราะว่าไอ้จิตใต้สำนึกเนี่ยถูกโปรแกรมมา ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปี หนึ่ง และสองเราดันอยู่ในความเครียดตลอดเวลาทุกคนเห็นปัจจัยที่มันต้านในการที่จะทำให้เราอะค่ะกลายเป็นผู้สร้างชีวิตของตัวเราเองถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะ keyword สำคัญนะคะในการที่เราจะคุมเสียงที่อยู่ในความคิดลบ คือการที่เรารู้จักวิธีที่จะเพิ่มพาราซิมพาเทติกเพื่อให้ระบบประสาทตรงนี้ค่ะเกิดการสมดุล แล้วเมื่อนั้นนะคะเราถึงจะอยู่ในจุดของการที่เราจะกลับมารักษาคลื่นพลังงาน หรือว่าได้เห็นตัวเองเยอะขึ้น เราจะสามารถ maintain หรือว่ารักษาพลังงานของเราได้ตามกฎของแรงดึงดูดได้ ทุกคนเห็นแบบภาพรวมหรือว่าสิ่งที่ฟ้าแบบตั้งใจมาเล่าให้ทุกคนฟังไหม ซึ่งอันเนี้ยค่ะมันดันเป็นจุดใต้ตำตอ เพราะว่าการที่เราอ่ะจะมานั่งควบคุมระบบประสาทตรงนี้อะค่ะ จริงๆอ่ะมันง่ายมาก แต่มันคือความธรรมดา เราสามารถควบคุมอันเนี้ยจริงๆมันมีหลายวิธี แล้วฟ้าใส่ไปใน Self Mastery ซึ่ง Self Mastery เนี้ยฟ้าตั้งใจทำมากๆ ฟ้ารู้ว่าใครที่อยู่ในนั้นนะแบบโชคดีมากๆที่ได้รู้เครื่องมือเหล่านี้ค่ะ บางคนน่ะแค่แบบเรียนรู้ทักษะพวกนี้แล้วเอาไปฝึกทำอะค่ะ เขาสามารถเทรดดีขึ้นได้ หรือว่าทำธุรกิจดีขึ้นได้ ความรักความสัมพันธ์แบบดีขึ้นได้ เพราะว่าเราแค่รู้ keyword ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เรากำลัง balance ส่วนนี้อยู่ อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะทุกคนเห็นภาพรวมแล้วใช่ไหมคะว่าเออตัวกระตุ้นนะคะที่ทำให้เรากลับไปใช้ความคิดลบต่างๆ นั่นคือความเครียด การที่เราจะจัดการความเครียดได้ มันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยทำไมฉันถึงคิดลบทำไมฉันถึงเครียดนะ แต่คุณต้องรู้วิธีที่จะยกพาราซิมก็คือส่วนที่เป็นระบบประสาทอัตโนมัติพาราซิมพาเทติกขึ้นมาทำร่างกายให้ผ่อนคลายมากขึ้นคำศัพท์บางทีเขาจะเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นการ grounding อะค่ะ ground เนี่ยเขาหมายถึงพื้นดิน เออ เวลาที่เราคิดเยอะ เวลาที่เราคิดเยอะหรือว่าใช้สมองเยอะ มันคือการที่เรามีความคิดฟุ้งอยู่ในหัวถูกปะ คำว่า ground คือลงดิน ลงดิน ลงดิน มันคือการ balance ระหว่างแบบคิดกลับลงมา กลับลงมา กลับลงมา การ grounding ก็คือเหมือนการที่เรากลับมา balance ระบบประสาทอัตโนมัติโดยการเพิ่ม parasympathetic นั่นเองอ่าทีนี้ใน episode ต่อไปนะคะ ฟ้าจะบอก how to ว่ามันมีวิธีการอะไรบ้างที่เราจะสามารถเพิ่ม parasympathetic และทำให้ทุกคนนะคะสามารถรักษาคลื่นพลังงาน สามารถคุมเสียงความคิดลบในหัวได้ และเราไปเจอกันใน episode ต่อไปนะจ๊ะ